สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 89 DIY นะคะ คลิปนี้จะมาพับใบเตยดอกกุหลาบแล้วก็เข้าช่อแบบนี้นะคะ สามารถนำไปไหว้พระนะคะ ใส่บาตร ใส่วางหิ้งพระใส่แจกันได้นะคะ แบบนี้นะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะก็มีใบเตยนะคะ ใบเตยที่ใช้ทำดอกนะคะ เลือกที่มีขนาดใกล้เคียงกัน3ใบนะคะ จะได้ดอกกุหลาบใหญ่1ดอกนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็น กลีบชั้นนอกนะคะ ช่อด้านนอกก็เลือกได้ตามต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดแต่งอีกทีนึงนะคะ แล้วก็มีแม็กค่ะ กรรไกรค่ะ กรรไกรซิกแซกถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ตะปูค่ะ มาเริ่มทำกันเลย เราเริ่มทำที่ดอกกุหลาบใหญ่ก่อนนะคะ จับใบเตยใบที่1ขึ้นมาค่ะ กะให้ก้านดอกนะคะ เหลือประมาณ1ฝ่ามือกับอีกนิดหน่อยแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเหลือแค่1ฝ่ามือแค่นี้ก็ได้เอาตามสะดวกนะคะ มาได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็พับลงมาค่ะ นะคะ ประมาณ เนี่ยค่ะ1ฝ่ามือ แล้วก็พับด้านข้างนี้เข้ามา พับด้านบนลงมา ให้เฉียงแบบนี้ค่ะ แล้วก็หมุน นะคะ พอเราใกล้จะถึงรอยพับตรงนี้ ก็พับ ใบเตยไปทางด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็หมุนอีกค่ะ แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอเหลือใบเตยประมาณแค่นี้นะคะ ประมาณ1คืบ เราก็นำใบต่อไปมาเลยค่ะ ใบต่อไปมาเลยหัน ด้านเดียวกันนะคะ โดยที่เราจะตัด ก้านแข็งๆตรงนี้ออก แบบนี้นะคะ แล้วก็นำ ปลายเฉียงตรงนี้สอดเข้าไป ในรอยพับของใบเตยนี่ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พับต่อไปค่ะ มือด้านซ้ายต้องจับประคองดอกที่เราพับไปแล้วด้วยนะคะ กันหลุดค่ะ เอาใบต่อไปขึ้นมา แล้วก็ตัดค่ะ สอดเข้าไป ก็พับต่อเลยค่ะ พับไปเรื่อยๆนะคะ จน ใบเตยเหลือประมาณ1คืบนี่นะคะ เราก็กลับด้านค่ะแล้วก็พับลง พับลง แบบนี้นะคะ ให้เหลือปลายไว้ประมาณแค่นี้ แล้วเราก็ฉีกใบเตยนี่ค่ะ ให้ชิดกับก้านใบ แล้วก็สอดปลายใบเตยเข้าไป ถ้าใบเตยขาดก็ใช้แม็กเย็บไปเลยก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้ดอกกุหลาบดอกใหญ่แล้วนะคะ เราจะมาทำกลีบชั้นนอกนะคะ เราจะตัดใบเตยที่ความยาวประมาณ 7 ถึง 8 นิ้วก็ได้นะคะ ประมาณ 7 นิ้วค่ะ 7 นิ้วอยู่ตรงนี้นะคะ ใช้กรรไกรซิกแซกค่ะ ตัดเฉียงแบบนี้เลย นี้นะคะ ใบหนึ่งจะได้ประมาณ2ชิ้นนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราจะนำมาเข้าช่อ เสร็จแล้วเตรียมหนังยางด้วยนะคะ เรามาเข้าช่อกันเลยค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ สามารถนำไปไหว้พระนะคะ ใส่แจกันหิ้งพระ ใส่บาตร ปักธูปปักเทียนใส่ไปเวียนเทียนก็ยังได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หรือว่าจะเอาวางไว้ในรถนะคะ อย่างที่ทุกคนชอบกันนะคะ วางไว้ในรถดับกลิ่น วางไว้ในตู้เย็นนะคะ ในบ้านได้เลยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ